มากันถึงอีกหนึ่งสาวมากความสามารถ Red Velvet
ค่ะ
นี่ กำลังจะมี ผลงานเดี่ยวออกมาชุดแรกเลยของเธอนะครับ
อือหือ
ไปอัปเดตกันครับ ตรงนี้ยกให้ยกให้เกาหลีมานานแล้วนะพวกเราเนี่ย
<laughs>
นะฮะเมื่อวานนี้มีข่าวแพร่สะพัดออกมานะครับว่าจอยสมาชิกสาวแห่ง Red Velvet จะเป็นสมาชิกคนต่อไปของเกิร์ลกรุ๊ปแห่งค่าย SM Entertainment ที่จะเดบิวต์ในฐานะศิลปินเดี่ยว โดยแหล่งข่าววงในให้สัมภาษณ์กับสื่อบันเทิงหนึ่งนะครับ บอกว่าโซโล่อัลบั้มแรกในชีวิตของจอยเนี่ยก็จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ โดยโซโล่อัลบั้มของจอยก็จะมีเพลงเมดเล่ที่นำเพลงเก่ามาเรียบเรียงใหม่นะครับให้เข้ากับเสียงร้องของจอย ซึ่งก็เป็นไปได้สูงนะฮะว่าจะนำเอาเพลงประกอบซีรีส์หลายเรื่องที่เคยที่เธอเคยร้องเนี่ยมาเรียบเรียงใหม่ด้วย เนื่องจากจอยเองประสบความสำเร็จอย่างมากในการร้องเพลงประกอบซีรีส์ครับ
นอกจากนี้นะคะ เธอก็ยังเคยโชว์ความสามารถทางการแสดงในซีรีส์เรื่อง The Liar and His Lover และ Tempted มาแล้ว การเดบิวต์ในฐานะศิลปินเดี่ยวของจอยจะเป็นการทำโซโล่อัลบั้มครั้งแรกของเธอ หลังจากที่เธอเดบิวต์ในฐานะสมาชิกของวง Red Velvet มานาน เจ็ด ปีแล้ว โดยในเดือนเมษายนที่ผ่านมา เวนดี้เป็นสมาชิกวง Red Velvet คนแรกที่ทำงานเพลงในฐานะศิลปินเดี่ยว โดยมินิอัลบั้มชุดแรกของเธอมีชื่อว่า Like Water ทางด้านค่าย SM Entertainment ก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่า จอยกำลังทำงานเพลงในฐานะศิลปินเดี่ยวตามข่าวอยู่จริงๆ แต่ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดว่าโซโล่อัลบั้มของเธอจะวางจำหน่ายในวันไหน
นั่นแหละครับผม
ตอนนี้เหมือนแบบสถานการณ์เขาก็แบบเริ่มปกติหรือเปล่าเนี่ย แบบปล่อยเพลงแบบคือเหมือนรู้แล้วไงว่าปล่อยออนไลน์ก็ได้
มันจะดีขึ้น
ยังไม่ต้องมีคอนเสิร์ตก็ได้อะไรเงี้ยเริ่มปรับตัวต้องพูดอย่างงี้
อืม ผมว่าเขาปรับตัวเร็ว
ใช่เนอะ
ซึ่งเรานี่ถือว่าช่วงนี้วิกฤตที่สุดแล้วล่ะ
ใช่ของเรา
ตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ย
นั่นไงก็เอาจริงนะเดือนหนึ่งเต็มๆแล้วที่
อืม
ทะลุแบบหนักขนาดนี้แล้วผู้เสียชีวิตก็เยอะขึ้นเรื่อยๆจริงๆอะ